นางเอกสาวครับนางเอกวัยหวานผู้เปิดเรื่องมุมอดิเทพน้องวิว สุทธิตาครับรับบทเป็นมนฤดีและนางเอกปริญญาตรีเสียงละมุนนุ่น ญาดารับบทเป็นวิรดาสองพี่น้องครับลูกสาวของพ่อครูกังสดาล ความสวยงามด้านหน้าเวทีครับ สองนางเอกสาวรับใช้สายตาผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านเดี๋ยวยังจะได้พบอีกสามนางเอกนะครับแตงโมรัตติมานะครับน้องอ้ายจรัสรวีและ นางเอกแก้มอ่องน้องอ้อมณัฐฐามณีมาไรนาค
ความรักนี่หรือ มันคืออะไร ก็แล้วทำไม ต้องรัก หลายครั้ง ห้ามใจ ให้ไกลจากแต่ใจ รักมากคงมัน พิมรดาคนดี รักพี่ อาดลงรัก พระคุณเจ้า ค่ะ คงมี สักวันรวมสวรรค์ ความรักที่ว่า แสนหวาน หากรักเกิดเขาเกิดไม่รักก็คง เจ็บหนัก อีกนาน
นะคะขอบคุณคุณมาลายด้วย
ขอบคุณแม่พวงนะคะ
พี่สาวด้วยนะ
ขอบพระคุณกำลังใจ ขอบพระคุณทุกความเมตตานะครับที่มอบให้กับสอง
ขอบคุณแม่
นางเอกประจำทีมงานอดิเทพฟ้ารุ่ง
พี่รู้ใจเจ้าคิดเช่นไร แต่อยากจะเตือนอะไรน้องสักอย่างหนึ่งนะ ความรัก เรามีรักเนี่ยมันก็ถูกต้องแล้วเป็นธรรมชาติของโลกมนุษย์ แต่ความดีน่ะมันซื้อใจคนไม่ได้หรอกนะน้อง
โถโถโถพี่พี่เนี่ยก็ช่างสรรหาคำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมาเปรียบเปยให้ฉันฟังฉันจะบอกอะไรให้พี่คนเราสองคนรักกันเนี่ยมันไม่ต้องมีเหตุผลอะไรมากแค่รักกันน่ะก็พอแล้วดูสิดูสิที่คนรักของพี่อ่ะไม่เห็นพูดถึงบ้างเลยดีนักดีหนาหรือไง
ดีที่สุดแล้วพี่ภูวดลเป็นคนดีที่สำคัญเลยนะฐานะของเขาก็มั่นคงมากพอ พี่น่ะเชื่อมั่นว่าถ้าเกิดว่าพี่ฝากชีวิตเอาไว้ให้กับผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าภูวดลเขาจะไม่ทำให้พี่ต้องผิดหวังไม่เหมือนกับเจ้าหรอกพี่อาดูลน่ะพ่อแม่ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครเป็นเด็กกำพร้าจะเลี้ยงดูเจ้าได้ยังไงอะฮะ
เอาเถิดหน้าเดี๋ยวก็จะได้รู้ว่าคนรักของใครเนี่ยมันจะดีกว่ากัน
จ้า
พากัน ไปลานซ้อมนะครับ ต่างคนก็ต่างมีความรักอยู่ในใจแล้ว
มีรักแท้ แค่ เธอ สมอง ยอดชีวันขวัญชีวา ขอ รักคุณ จะจน ก็ คนเดียว พี่ อาดุล จะรัก ทูลแม่ แท้ เออ เออ เออ
ยอดพระป่านะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยสามสิบแปดบาท